สวัสดีครับป๋าหยดสกลนครแคมปิ้งนะครับกับนอนนอกบ้านวันนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสทำกิจกรรมดีๆ กับพันธมิตรหลายกลุ่มเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมอไซค์กลุ่มออฟโรดนะครับ รวมไปถึงชาวต่างชาติด้วยนะ กิจกรรมนั้นจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยนะครับ กับที่นี่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับผม เดี๋ยวเรามาทักทายเพื่อนร่วมทริปของเราครับ
น่าจะเมาครับรถคันนี้เอารถมาตรงนี้ง่ายกว่า ได้ เอาของไปตรงรถแต่เอารถมาตรงนี้ง่ายกว่า
ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรากำลังจะไปไหนกัน
เราไปทุ่งกะมังครับ
ไปเพื่อ
ทุ่งกะละมัง
เรามีกิจกรรมอะไรวันนี้
เราไปทำโป่ง
โป่งคืออะไรความหมายของโป่ง
โป่งคือดินเค็ม ดินที่สัตว์ป่ามากิน เพื่อ เพิ่มแร่ธาตุแร่ธาตุให้กับสัตว์ครับ
เพิ่มแร่ธาตุให้กับสัตว์การทำโป่งเนี่ยก็คือโป่งเทียม
เป็นโป่งเทียมครับไม่ได้โป่งธรรมชาติ
ใช่โป่งธรรมชาติ ตรงนี้เรียกทุ่ง
กะละมังกะมัง
ทุ่งกะมังโอเคทุ่งกะมังวันนี้เรามีประมาณกี่สถานีกี่ชีวิตที่ต้องไปทำกิจกรรมตรงนี้
ทุ่งกะมัง มอไซค์4รถยนต์อีก อุ้ย10 กว่าคันนะพี่
ประมาณคนไม่น่ากว่าต่ำ30เนาะ
เยอะเยอะเยอะครับ
นะครับ ครับเดี๋ยวคอยเข้าไปดูนะฮะเดี๋ยวตามกันเข้าไปดูกิจกรรมดีๆของทางกลุ่มพันธมิตรนะฮะไม่ว่าจะเป็น2ล้อ4ล้อนะฮะ มี6ล้อไหมวันนี้ไม่มี นะฮะกลุ่มพันธมิตรนะฮะว่าจะไปทำกิจกรรมดีๆกันนะครับ นะ มีทั้งกลุ่มมอเตอร์ไซค์กลุ่มออฟโรดนะฮะและกลุ่มพันธมิตรต่างๆนะครับรวมกันทำจิตอาสาเพื่อ ทำโป่งเทียมนะครับ
จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วครับตอนนี้
หลังจากที่เรารวมตัวนะครับครบทุกกลุ่มแล้วนะครับก็ได้เวลาที่เราต้องออกเดินทางเพื่อไปพบกับเจ้าหน้าที่นะครับณที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปแล้วครับเดี๋ยวตามกันเข้าไปดูนะครับว่าเส้นทางที่เราเดินทางเข้าไปนะครับมีบรรยากาศที่สวยงามน่าชมและน่าเที่ยวขนาดไหนครับ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1
หลังจากที่เราใช้เวลาเดินทางกันมานะครับ ประมาณสัก 40 นาทีครับ เราก็ถึงณ ที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ ทุ่งกะมังนั่นเอง ครับเมื่อถึงปลายทางของเรานะครับนั่นก็คือที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับ ทีมงานของเราก็ได้นำ เสบียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเครื่องกระป๋องนะครับ รวมไปถึงน้ำดื่มนะครับ เตรียมกันเข้าไปวางมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ครับ คุณทศพลครับ
ครับ
ตอนนี้คือขั้นตอนเราจะมา
เราจะมาบริจาคของครับ
บริจาค
ให้เจ้าหน้าที่ดับไฟป่า
ก็คือสนับสนุน
ใช่ เพราะตอนนี้ต้องการเสบียงครับ
ต้องการเสบียงนะครับ
ของเราวางตรงนี้ก็ได้วางหรือเราจะวางข้างหน้าแล้วถ่ายรูปกัน
ก็จะเป็นพวก น้ำ
ส่วนไหม
ใช่
บะหมี่สำเร็จรูป
ครับข้าวสารอาหารแห้ง
แล้วก็ ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็มีกาแฟนะฮะ
วางนี่เนาะ
นี่แหละยืนหลังป้าย ซื้อกันคนละแพ็กกันเลยยังถ่ายรูป
เอาใส่กันไหมเงี้ย
ครับและนี่ก็คือสิ่งของทั้งหมดนะครับที่เราจะ
เกลือทำโป่งเนาะ
ร่วมกันบริจาคให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็สนุกเกลือทำโป่ง
ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์
เอาลงตรงนี้ก่อน เรา
ป่าภูเขียวนะครับ
ไป ที่ฐาน
เอาเกลือ
เอาลงหมดนี่เลยก็ได้เกลือ
เอา
เปิดพิสดารให้กับชาวอังกฤษของผม
เขาทำไมมีเศษถุงยางวะเอา
มีข้อหมอเลยนะ ทำไมครับหนักครับหนักมากเลย หนึ่งสองครับ น่ากินนะบ้านไหนกินนะ ลุกแล้ววางกันแล้ว แต่ถ้ากินที่นี่นี่น่าจะติด
แก้ว ตาตาไอ้น้องตาตาแก้วขนาด
เป็นกวางก็เป็นกวาง
เอาหนึ่งสอง โอเค
แก้วถ่ายรูปเยอะๆนะครับ
30ครับและที่เห็นอยู่นะฮะด้านหลังของผมตอนนี้ก็คือสิ่งของที่กำลังจะเตรียมบริจาคให้กับเจ้าหน้าที่นะใน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ภูเขียวนะครับ ก็คือเป็นกำลังใจนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในเรื่องของการดูแลรักษา ป่านะฮะรักษาสัตว์และก็เรื่องของไฟป่าด้วยนะครับ โดยทีมงานของพันธมิตรนะฮะหลายๆกลุ่มนะฮะที่รวบรวมกันเข้ามารวมตัวเข้ามาเพื่อส่งเสริมกิจกรรมดีๆนะฮะในวันนี้นั่นก็คือการทำโป่งเทียมนะครับ ดูตัวเล็กก็มีนะฮะ ครับมีตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆนะฮะ
มาซอยกัน
ยันคนแก่ที่สุดนะฮะเนี่ยคนนี้ประมาณนั้น
ค่าแต่ไทยเนี่ยมาซอยเขายกกันนะ
ฮะประมาณนั้น นะครับ
มาเนี่ย
ยกหน่อยครับยกหน่อยครับยก
มันเป็นแนวนั่นน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับลูก ก่อนที่เราจะไปทำโปร่งเทียมกันนะครับ เรามารู้จักกับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวก่อนนะครับ ว่า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไงรวมไปถึงพื้นที่มีมากน้อยแค่ไหนนะครับ กับการบรรยายสรุปของเจ้าหน้าที่ครับผม
ตอนนี้ ตามประกาศ ก็คือ 975,000 ไร่
เกลืออยู่นี่หมดแล้วนะ
จุดทำโป่งอยู่ตรงไหนฮะจุดที่จะทำโป่ง
ก็อยู่บริเวณนี้แหละครับมัน คือแผนที่
แผนที่มันไม่ได้
สเกลใหญ่
มันสเกลใหญ่ก็คืออยู่แถวๆนี้
ใช่
สอบถามเพิ่มเติมครับบางทีเนี่ยผมพูดเรื่องโป่งบางท่านเนี่ยไม่รู้จักว่าโป่งคืออะไร อธิบายคำจำกัดความให้หน่อยว่าเอาแบบสั้นกระทัดรัดแล้วก็เข้าใจง่าย
ไม่ใช่โป่งอยู่ในไฟแล้วนี่
โป่งก็คือ เป็นแหล่งวิตามินของสัตว์ป่า คือจะมีสองแบบก็คือเป็นโป่งน้ำกับโป่งดิน สิ่งที่เราจะทำก็คือโป่งดินก็คือเติมเกลือแร่ธาตุ วิตามินเข้าไปในดิน
ครับครับ
ซึ่งสัตว์กีบหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม บางชนิดเขาต้องมากินดินโป่ง เพื่อที่ให้ร่างกายเขาได้รับวิตามินรับสารอาหารเข้าไปสร้างให้ร่างกายเขาแข็งแรง
ครับ
ซึ่งเขาก็จะมากินดินโป่ง ที่เราจะทำโป่ง ซึ่งในดินนะก็จะมีวิตามินมีเกลือแร่มีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
สิ่งที่เราจะเติมเข้าไปก็คือเป็นการเติมพวกนี้เข้าไปในโป่งเพื่อให้เขามากินครับ
เติมพวกนี้เข้าไปในโป่ง ครับแล้วโป่งน้ำล่ะ
โป่งน้ำก็จะเป็นน้ำเลย เป็นน้ำซับที่มาจากดิน แล้วก็เขาก็จะมากินน้ำ
อ๋อ
มันก็จะเป็นหลุมหรือว่าเป็นบ่อขนาดไม่ใหญ่มาก
เป็นแอ่งอย่างเงี้ย
ใช่เป็นแอ่งเพื่อให้สัตว์มาใช้ประโยชน์ในการกินน้ำ
อ๋อครับผมโอเคครับครับขอบคุณมากครับ
ใช่ ครับ
ครับ แล้วก็ได้เวลาที่เราต้องเดินทางไปจุดที่จะทำโป่งเทียมกันครับ โดยมีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับนำทางเราไปณจุดที่เราจะทำโป่งเทียมในกิจกรรมวันนี้นะครับ เดี๋ยวตามกันไปครับผม แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปทำอะไรกันนะ
ทำโป่งครับ
ทำโป่งนะครับ ทำโป่งเทียม
โป่งเทียม
ตัวอะไรครับเนี่ยทราย ไม่เหลือ ครับตอนนี้เรากำลังจะไปทำโป่งเทียมนะครับ ซึ่งพิกัด ยังไม่แน่ชัดต้องให้เจ้าหน้าที่นำเราไปนะครับ
เส้นทางธรรมชาติ
แต่ตอนขามาตามตูดซีวิกโฟวิว โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ยของแท้ของแท้ ลอยมาลอยมาน่ะปับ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 ผมไม่งงเลย
หลุมไม่มี
ไม่มีโอ้
แสดงว่าช่วงล่างเขาเป็นระบบลมไหม
โห ลอยมาเดี๋ยวปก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 
ลูดหลุมเลย
ครับช่วงที่ระหว่างเดินทางกันอยู่นะครับ เราก็มีลุ้นกันตลอดทางนะเพราะเราเห็นขี้ช้างอยู่ข้างถนนนะครับ เราก็กลัวว่ามันจะโผล่มาข้างทางหรือเปล่านะครับ ครับแล้วเราหลังจากเดินทางมาเป็นระยะทางประมาณสัก2 กิโลนะครับ เราก็มาเจอจุดหมายนะครับ ที่เราจะทำโป่งเทียมในวันนี้ตรงนี้นะครับ
ครับผม
ครับ นี่นะครับ จุดหมายที่เราจะทำโป่งเทียมคือจุดนี้นะครับ กำลัง ทีมงานกำลัง ระดม เกลือนะครับ เกลือมา นี่ก็คือเกลือ เดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ
ได้ไหมตรงนี้ไหม
หนักนะครับหนักหนักเกลือนี่หนักมาก ใครที่ฝากซื้ออย่าลืมค่าขนส่งผมนะกระสอบละกระป๋อง
ลงเด้งไหนลงเด้งไหนกันกับตำบักหุ่งละ
แต่จุดนี้นะที่เห็นเนี่ยเปลือกไม้หายไปหมดคือร่องรอยของช้างนะครับ ช้างจะมาเบียดมาถู นะฮะบริเวณต้นสนตรงนี้ก่อนจะลงไปที่โป่ง นะครับ มีร่องรอยของสัตว์ใหญ่
ฟังบรรยายแป๊บนึงครับ อธิบายสักหน่อยเดี๋ยวบอกวิธีแล้วก็ว่ามันทำแล้วเกิดประโยชน์กับสัตว์ป่ายังไง
ครับก็ อันนี้นอกเป็นโป่งเดิมที่มาทำไว้ก่อนนะครับ ก็คือเนี่ยเขาเรียกว่าโป่งเทียม ขั้นตอนในการทำก็คือเราก็จะขุดตรงนั้นนะครับคล้ายๆกับขุดแปลงผักกันเนาะ เพื่อเอา ประมาณ อย่างน้อย 20 ถึง 25 เซน
เหมียวเหมียวเขาเฮ็ดทางพี่
แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนนะมันก็จะลึกหน่อยขุดให้ลึก พอเรา ขุดแล้วเราก็ ตีดินให้แตกให้ละเอียดนิดนึงแล้วก็เอาเกลือโรย เอาเกลือเนี่ยโรยโรยโรยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใช้น้ำทั้งเป็นตัวละลายเนี่ยครับลดเพื่อจะให้ธาตุอาหารพวกเกลือพวกนี้ซึมลงในดิน
ลงในดิน
นะครับ ส่วนสัตว์ที่เข้ามาใช้ประโยชน์ในโป่งตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็น สัตว์ที่กลุ่มสัตว์กินพืช พวกสัตว์กีบ เก้งกวางเนื้อทรายพวกช้างเนี่ยครับแต่ว่าพอมัน มีสัตว์กินพืชเข้ามา สัตว์ผู้ล่าก็จะเข้ามา ก็จะมาเกิดการ ถ่ายทอดพลังงานหรือเป็นห่วงโซ่อาหารตรงนี้ครับ
พุทธศักดิ์ ไม่ต้องเห็นสูงเลยอันนี้เหรอครับ ซับ
นี่ก็ พอเราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็อันนี้เราก็โรยเลยโรย ให้ทั่วๆแล้วก็ก่อนที่เอาจะเอาน้ำรดนะครับ
อ๋อก่อนน้ำรดใช่ไหมครับ
ก่อนที่จะน้ำรดก็คือเราโรยพวกนี้ก่อนแล้วก็น้ำรดเพื่อจะให้ซึมลงในดิน
ครับ
แต่ว่าวิธีสัตว์ป่าเนี่ยที่จะมากินโป่งเนี่ยก็ แต่ละชนิดก็ ลักษณะการกินก็ไม่เหมือนกัน อย่างพวกช้างพวกอะไรเนี่ยก็จะมาขุดกิน พวกกวางนี่ก็ จะเป็นเลียใช้ลิ้นเลีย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 แต่ว่าถ้าเป็นพวกกระทิง เนี่ยถ้าเป็นพวก พอต้นฝนเนี่ยน้ำมันมักเริ่มขังเนี่ยกระทิงก็จะมา กินน้ำดูดกินน้ำแม้แต่พวก ค่างพวกลิงพวกนี้ก็เข้ามากินแม้แต่ผีเสื้อก็มาครับนกบางชนิดเยอะแยะเลยสัตว์ที่จะมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ โอเคครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับเชิญครับ
ครับและนั่นก็คือ ความเป็นไปเป็นมานะครับในการทำโป่งว่าทำไมต้องทำโป่ง และก็เรื่องราวของวิธีทำนะฮะที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะได้อธิบายให้กลุ่มเราได้เข้าใจและก็ดำเนินการทำกันต่อไปนะครับนะฮะลงมือทำกันแล้วนะครับครับเอาลุย นะฮะหลังจากทำโป่งเสร็จผีเสื้อมากินก่อนเพื่อนเลย
มันลงจริงนะ
ใช่ มันได้กลิ่นไงมันได้กลิ่น
เห็นไหมมันกินเลยมันลงเลย
มันได้กลิ่นอาหารอ่ะ
มีน้ำมีเกลือ
นะนี่ก็คือความสำเร็จนะครับ ถึงจะไม่ใช่
ยังไม่เห็นสัตว์ใหญ่
สิ่งที่ใหญ่โตนะฮะแต่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ธรรมชาติได้มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ